รูปแบบแท่งเทียน Engulfing Pattern สัญญาณกลืนกินอันทรงพลัง สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงรูปแบบแท่งเทียนที่นักเทรดมืออาชีพ ยกให้เป็นหนึ่งในสัญญาณกลับตัวที่แข็งแกร่งที่สุดและชัดเจนที่สุด นั่นคือ Engulfing Pattern หรือรูปแบบกลืนกิน ซึ่งประกอบด้วยแท่งเทียนเพียง สอง แท่ง แต่มีนัยยะสำคัญที่ยิ่งใหญ่ครับ Engulfing Pattern คืออะไร รูปแบบ Engulfing เป็นรูปแบบการกลับตัวที่ใช้แท่งเทียน สอง แท่ง โดยมีเงื่อนไขสำคัญคือ แท่งที่ หนึ่ง เป็นแท่งเทียนขนาดเล็กหรือปานกลาง แสดงแนวโน้มเดิม แท่งที่ สอง เป็นแท่งเทียนขนาดใหญ่มากที่มีสีตรงกันข้ามกับแท่งแรก โดยลำตัวของแท่งที่ สอง จะกลืนกิน ครอบคลุมลำตัวของแท่งที่ หนึ่ง ได้อย่างมิดชิด รูปแบบนี้แบ่งออกเป็น สอง ชนิดหลักที่สำคัญมาก หนึ่ง BullishEngulfing สัญญาณกลืนกินขาขึ้น ปรากฏที่จุดต่ำสุดของแนวโน้มขาลง ลักษณะของแท่งเทียนรูปนี้คือ แท่งที่ หนึ่ง เป็นแท่งแดง แท่งที่ สอง เป็นแท่งเขียวที่ลำตัวกลืนกินลำตัวของแท่งที่ หนึ่ง ได้อย่างมิด ความหมายคือแรงซื้อเข้ามาอย่างรุนแรง จนเอาชนะแรงขายทั้งหมดในวันก่อนหน้าได้อย่างสิ้นเชิง เป็นสัญญาณกลับตัวขึ้นที่ชัดเจน สอง BearishEngulfing สัญญาณกลืนกินขาลง ปรากฏที่จุดสูงสุดของแนวโน้มขาขึ้น ลักษณะของแท่งเทียนรูปนี้คือ แท่งที่ หนึ่ง เป็นแท่งเขียว แท่งที่ สอง เป็นแท่งแดงที่ลำตัวกลืนกินลำตัวของแท่งที่ หนึ่ง ได้อย่างมิด ความหมายคือแรงขายเข้ามาอย่างมหาศาล จนเอาชนะแรงซื้อทั้งหมดในวันก่อนหน้า เป็นสัญญาณกลับตัวลงที่ชัดเจน Engulfing Pattern บอกอะไรเรา รูปแบบนี้บ่งบอกถึงการเปลี่ยนอำนาจในตลาดแบบฉับพลัน แรงของสัญญาณ Engulfing Pattern สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ตลาดอย่างรวดเร็วและรุนแรง การที่แท่งที่ สอง สามารถกลืนกินแท่งแรกได้อย่างหมดจด แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของฝ่ายตรงข้ามในการควบคุมราคา ยิ่งลำตัวของแท่งที่ สอง ยาวและใหญ่เท่าไหร่ และยิ่งไส้เทียนของมันสั้นเท่าไหร่ สัญญาณกลับตัวก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น หากคุณเห็น BullishEngulfing ที่ก้นเหว เตรียมตัวมองหาโอกาสเข้าซื้อ หากคุณเห็น BearishEngulfing ที่จุดสูงสุด เตรียมตัวมองหาโอกาสขาย หรือป้องกันความเสี่ยงทันที